เครือข่ายไร้สาย Wireless Network ความหมายระบบเครือข่ายไร้สาย Wireless Network คือการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันโดยไม่ใช้สายสัญญาณแต่ใช้คลื่นวิทยุ อินฟราเรด หรือไมโครเวฟแทน เช่น Wi-Fi Bluetooth หรือ สี่จี ห้าจี เครือข่ายไร้สายช่วยให้บ้านเครือข่ายโทรคมนาคม และการติดตั้งทางธุรกิจหลีกเลี่ยงกระบวนการที่มีค่าใช้จ่ายสูงในการนำสายเคเบิลเข้าไปในอาคารหรือเป็นการเชื่อมต่อระหว่างตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆ ประเภทของเครือข่ายไร้สาย หนึ่ง ดับเบิลยู แพน Wireless Personal Area Network ระยะสั้น สิบ เมตร ตัวอย่าง Bluetooth อินฟราเรด สอง ดับเบิลยู แลน Wireless Local Area Network ภายในบ้านสำนักงาน สามสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ใช้มาตรฐาน ไอ อี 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 แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง Wi-Fi สาม ดับเบิลยู แมน Wireless Metropolitan Area Network ครอบคลุมเมืองหรือชุมชนขนาดใหญ่ ตัวอย่าง WiMAX สี่ ดับเบิลยู แวน Wireless Wide Area Network ครอบคลุมทั่วประเทศหรือโลก ตัวอย่าง เครือข่ายมือถือ สามจี สี่จี ห้าจี อุปกรณ์และหน้าที่ Access Point เอ พี หน้าที่จุดกระจายสัญญาณไร้สายให้กับอุปกรณ์ลูกข่าย Wireless Router หน้าที่รวมฟังก์ชันของ เอ พี Router ในตัว Wireless Adapter หน้าที่ใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ไม่มี Wi-Fi ภายใน Repeater Range Extender หน้าที่ขยายระยะของสัญญาณ Wi-Fi มาตรฐานการส่งสัญญาณบนระบบเครือข่ายไร้สาย หนึ่ง I E E E แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี จี เอ็น เอ ซี เอ เอ็กซ์ ความเร็วและระยะที่ต่างกัน แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ เอ็กซ์ Wi-Fi หก เร็วและประหยัดพลังงานมากขึ้น สอง I E E E แปดศูนย์สองจุดหนึ่งห้า Bluetooth ใช้ในอุปกรณ์ระยะใกล้เช่นหูฟัง สมาร์ทวอทช์ สาม สี่จี ห้าจี ตามมาตรฐาน สามจี พี พี ใช้ในโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สี่ Zigbee Z-Wave ใช้ในอุปกรณ์สมาร์ทโฮม ระบบความปลอดภัยบนเครือข่ายไร้สาย หนึ่ง ดับเบิลยู พี ระบบเก่าไม่ปลอดภัย สอง ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี เอ สอง ดับเบิลยู พี เอ สาม ใหม่สุด ป้องกันการเข้าถึงเครือข่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต สาม ไฟวอลป้องกันภัยคุกคามจากภายนอก สี่ วี พี เอ็น เข้ารหัสข้อมูลเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานผ่านเครือข่ายสาธารณะ ห้า แมค Address Filtering อนุญาตเฉพาะอุปกรณ์ที่กำหนดเท่านั้นให้เชื่อมต่อได้ หก Password Policy ตั้งรหัสผ่าน Wi-Fi ที่แข็งแรง ประโยชน์ของระบบเครือข่ายไร้สาย ไม่ต้องเดินสายลดต้นทุน เชื่อมต่อได้ทุกที่ทุกเวลา รองรับการเคลื่อนไหวหรืออุปกรณ์พกพา ขยายเครือข่ายได้ง่าย สนับสนุนระบบ ไอ โอ ที และ Smart City เหมาะกับการเรียนออนไลน์ ทำงานแบบรีโมท